เคยสงสัยไหมว่า Affiliate คืออะไร แล้ว Affiliate เกี่ยวอะไรกับ Youpik ล่ะ สวัสดีครับ พบกับเอิร์ธนะครับ ใน Guru Youpik รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชะ เคยสงสัยไหมว่า Affiliate คืออะไร คืออะไรวะ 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 คืออะไร Affiliate เนี่ยก็คือการทำโฆษณาบนอินเทอร์เน็ต โดยตัวแทนโฆษณาเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะ โดยคนที่ทำเนี่ยได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่น โดยเจ้าของสินค้าหรือบริการนั้นๆ ทุกคนทำโฆษณาได้ เพราะการทำ Affiliate นั้นง่ายมาก เพียงแค่ช่วยโปรโมทผ่านทางโซเชียลต่างๆ คุณก็สามารถทำได้ ส่วนการโปรโมทสินค้าในโซเชียลมีเดียก็มีหลากหลายช่องทางเลยนะ แล้วแต่คนจะทำเลยว่าอยากทำช่องทางไหน สมมุติว่าถ้าถนัดทำคลิปก็ทำคลิปลง YouTube TikTok ไอ จี ที วี และอย่าลืมแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ description ของตัวเองด้วยนะ และอีกอย่างคือรีวิวคลิปสั้นๆ อาจจะทำได้ที่ ไอ จี หรือว่า Twitter นะ ส่วนคนที่มีเพจ Facebook ก็ทำอัลบั้มของ Facebook ได้นะ เวลาเราเลื่อนดูเนี่ย มันจะได้สนุกไง ใครที่มีบล็อกหรือเว็บไซต์ของตัวเองก็สามารถเขียนรีวิวพร้อมภาพประกอบลงในเว็บหรือบล็อกของตัวเองได้นะ และอย่าลืม keyword นะสำคัญมากเลย เขียนไว้ด้วยนะว่า keyword คืออะไร เวลา search หรือค้นหาคนจะได้หาเจอ เอาเป็นว่าใครถนัดช่องทางไหน หรือมีผู้ติดตามช่องทางไหนมากกว่ากัน ก็ทำ content ให้เหมาะสมกับช่องทางนั้น และอย่าลืมแปะลิงก์สินค้าไว้ด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่ได้รับค่าตอบแทนนะ แล้ว Affiliate เกี่ยวอะไรกับ Youpik ล่ะ มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง Youpik ก็เหมือนตัวกลางระหว่างแบรนด์กับผู้ทำโฆษณา โดยแอป Youpik ก็จะมีสินค้าและแคมเปญต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาทำในแอป Youpik โดยจะทำโฆษณาหรือว่าจะเซฟรูปเพื่อที่จะแชร์สินค้าออกไป พอมีคนซื้อจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้รับค่าคอม แต่ก่อนจะรับค่าคอม อย่าลืมซื้อ Youpik Choice เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็น Youpiker กันก่อนนะ โอเคครับ แล้ว อี พี หน้าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันได้ที่กูรู Youpik รู้ช็อป รู้แชร์ รู้แชะ บ๊ายบาย